อาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้
พวกเขาเห็นฉันแล้ว ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
กำลัง reload
กำลังบุก
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
ใครบ้างที่พร้อมจะมี ฉันเจอละ
พบเป้า วิ่งผ่านมิติว่าง
ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่
กำลัง reload แล้ว ทั้งทีมถูกกำจัดแล้ว
คุณต้องเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากับ
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
มีแบตเตอรี่กรอบตรงนี้
ฉันแล้ว ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
กำลัง reload
ผ่านมิติว่าง กำลังถูกยิงใส่ ฉันกำลังชาร์จมีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
กำลังยิงต่อสู้
ระวังอาร์สตาร์กำลัง
ฉันกำลังรักษาตัวอยู่
ฉันสังหารศัตรูแล้ว ของฉันจะเห็นนะ
โอ้ไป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 อีกแล้ว นี่ไม่ใช่พวกของเรานะ ประจำบอร์ดที่นั่งดี
มีสมาธิแล้ว กำลังยิงต่อสู้
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
ฉันกำลังชาร์จเกราะ มีแบตเตอรี่
มีพานท้าย sniper ตรงนี้ เลเวล 3
กำลังรักษา นี่มันนานเกินไปแล้ว
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ลูกระเบิดไปไปไปโอ้ดูสิมีคนเต็มตรีเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรากำลังขว้างฐานกระโดด กำลัง reload กำลังโดนยิง โอ้ดูสิมีคนเดินเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเราฉันลุยแล้วนะ
ฉันสังหารศัตรูแล้ว
ดูเหมือนฉันจะเป็นผู้นำสถิติสังหารแล้ว คราวนี้
รอบที่
เป็นผู้นำสถิติสังหารยินดี
2 เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ด้วยพบเป้าหมาย
สังหารศัตรูแล้ว
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ทั้งทีมถูกกำจัดแล้ว เราตัดสินใจถูก
พบศัตรูกำลัง skill ultimate ของฉันพร้อม
ไอ้ amigos นี่ไม่ใช่พวกของเรานะ
ฉันกำลังถูกยิงสหาย เตรียมตัว ฉันของเกี่ยวอยู่ ฉันกำลังชาร์จเกราะ กำลัง reload
มีคนอื่นมาพวกเขาโง่ ยิงใส่ฉันกันเหรอ เจ็บแล้วนะ ฉันด้วย
ฉันกำลังถูกยิงสหาย
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
คนอื่นมาแต่พวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ฉันด้วย ต้องการความช่วยเหลือตรงนี้
ฉันกำลัง ฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้
คนอื่นมาแต่พวกเขาก็ไม่
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
ถูกปิดการทำงาน
กำจัดแล้วทำได้ดีมาก
ไปทางนี้กันเถอะ
ขอหนึ่ง
พบเป้าหมาย
ระวัง มี care package กำลังมา ฉันกำลังชาร์จเกราะ
อาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้
มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้
ฉันต้องการความช่วยเหลือฉันต้องการความช่วย skill ultimate ฉันต้องการความช่วยเหลืออาจมีอะไรดีๆอยู่เจอไปสำรวจทางพบศัตรู
ทั้งทีมถูกกำจัดแล้ว
พบศัตรูเป้าหมาย มีศัตรูอยู่ตรงนี้มีศัตรูอยู่ตรงนี้พบศัตรู
รอบที่ 3 เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
มีศัตรูอยู่ตรงนี้มีศัตรูอยู่ตรงนี้มีศัตรูอยู่ตรงนี้เจอศัตรู ไปสำรวจทางนี้กันเถอะถูกปิดการทำงานต้องการความช่วยเหลือ
มีกล่องพยาบาลตรงนี้ ขอหนึ่งวินาทีเราทำได้
ขอบคุณนะ ฉันกำลังชาร์จเกราะ กำลังซ่อมความเสียหายของฉัน
กำลัง reload มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
มีโล่น็อกดาวน์ตรงนี้ เลเวล 3 ติดตั้ง zipline แล้ว
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้ เลเวล 4 กำลัง reload
ฉันกำลังถูกยิงสหาย ฉันกำลังซ่อมแซมตนเอง มีศัตรูอยู่ตรงนี้
นั่นมันเจ๋งไปเลย
กำลัง reload ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่ กำลังยิงใส่ฉัน กำลังชาร์จเกราะ
ระวังลูกระเบิด กำลังขว้างอาสตา กำลังขว้างระเบิดเทอร์ไมต์
ยิงใส่ฉันกันเหรอ
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
กำลังชาร์จมีแบตเตอรี่กรอบตรงนี้
ศัตรูกำลังยิงใส่ฉัน
กำลัง reload กำลังชาร์จกรอบของฉัน
ศัตรูกำลังยิงใส่ฉัน
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
เราอยู่ในวง safe zone แล้วงั้นเหรอโธ่ฉันน่าจะได้วิ่งสักหน่อยนะ มีแบตเตอรี่กรอบตรงนี้
มี care package กำลังส่งมา
ใช่อย่างนี้เนาะนี่ไม่ใช่พวกของเรานะกำลังโดนยิง นกแล้วหนึ่งราย
มีเครื่องสร้างไอเทมกำลังมา
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
ศัตรูนั่นถูกต่อยร่วงแล้ว
อีกหนึ่งทีม
กำลังยิงมีพานท้าย sniper ตรงนี้ เลเวล 3 skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว มีกล่องพยาบาลตรงนี้
skill ultimate พร้อมแล้ว
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
กำลัง reload
รอบที่สี่เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ฉันไปแล้วนะ
เราอยู่ในวง safe zone แล้วฉันคงจะวิ่งวนเล่นๆเพื่อความสนุกแล้วกัน กำลัง reload
ฉันมีการทำงานต้องการความช่วยเหลือ ฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้
กำลัง reload มีกรอบวิวัฒนาการตรงนี้เลเวล3เจ็บนะนั่น
ขอบคุณนะ กำลังซ่อมความเสียหายของฉัน
มิรากรานาดา กำลังโดนยิงต้องการความช่วยเหลือตรงนี้ นี่ไม่ใช่พวกของเรานะ
กำลังวางประตูวาร์ป
ระวัง frag grenade กำลังยิงโจมตีศัตรู
กระโดดผ่านมิติว่าง
กำลัง reload
ต้องการความช่วยเหลือตรงนี้ ต้องการความช่วยเหลือตรงนี้ฉันต้องการความช่วยเหลือ
ฉันต้องชาร์จเกราะ
ต้องการความช่วยเหลือ
ระวัง Arc Star
ช่วยด้วยได้โปรด
กำจัดศัตรูแล้ว
กำลัง reload
โอ้ฉันกลับมาลุยต่อแล้ว
กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
กำลังชาร์จกรอบของฉัน
คำเตือนวง safe zone กำลังขยาย
พบศัตรู
มี care package กำลังส่งมา
กำลังยิงโจมตีศัตรู ศัตรูกำลังยิงใส่ฉัน สังหารได้ดีสหาย